ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูก้อนดินด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้สุขคนครับ มื้อนี้ครูก้อนดินพาพี่พาน้องมากินต้มอึ่งครับ ต้มอึ่งอีกแล้วครับ ติดใจ ครั้งที่สองของปีครับ อึ่งไข่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ ข่า แต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ สองห่อน้อยๆ มาครับกินนำกันครับ สดน้ำมันก็น่า โอ้ห่อนครับ เขาบอกว่าวงการอึ่งนี่ อย่าเข่าครับ เข่าแล้วออกยากครับ เขาบอกว่า ผู้กินเนี่ยก็บอกโอ้แซ่บคักอีหลีครับ อึ่งเนี่ย อันผู้บ่กินเนี่ยก็โอ้น่าย้านครับบ่กล้าครับ เบิ่งยังสิบ่กล้าเบิ่งครับคนบ่กินครับ ผู้กินเนี่ยก็โอ้มักคักแซ่บคักมันคัก คือยังบอกทุเรียนนั่นแหละครับ อึ่งไข่ครับเนี่ย ไข่ทั้งนั้นเลยเด้อครับเนี่ย ต้มจนเปื่อยครับเนี่ย ต้มมาแม่นต้มเกือบสองชั่วโมงหุ่นแหละครับ สม ใส่ใบมะขามอ่อนครับ ที่เด็ดเลยครับใบมะขามอ่อน ขออภัยสำหรับ คนที่บ่กินน้ำเด้อครับ บ่ว่ากันครับ เอาตัวไข่ๆก่อนครับ สุดยอดเลยดีครับ แกะใส่มันถิ่มหน่อยนึงครับ ในท้องมันบ่มีหยังครับมีแต่ไข่ครับ ขออภัยครับ ต้มหลายกว่านี้ครับตักแบ่งให้ ครูเพิ่นบ้านพุ่นครับ อึ่งนี่ก็ได้กินหน้าฝนนี่แหละครับ ครูก้อนดินบ่ได้ออกไป ไต่เองจับเองหรอกครับ ซื้อเอาครับ เบิ่งตัวน้อยๆนี่สิมีไข่บ่ครับเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย โอ้ตัวนี้บ่มีไข่ครับ แต่ท้องมีแต่มันครับ ไขมัน ใส่มันถิ่มหน่อยนึงครับ มื้อนี้บ่ว่ากันนะครับใส่มือลุยโลดครับมื้อนี้ กินอึ่งก็ต้องใส่มือแหละครับ กระดูกมันเนี่ยครูก้อนดินบดได้เบิดแหละครับกระดูกอ่อนครับ ใส่มันถิ่มหน่อยนึงครับ ผ่าไข่ให้พี่น้องเบิ่งไข่เลยครับเนี่ย อืม แมงวันหลายครับ หาตัวไข่ก่อนนะครับ ครูก้อนดินคือจะกินบ่เบิดหรอกครับต้มเนี่ย เกือบสองโลครับ แต่ไปให้ ผู้ทางผุ่นเพิ่นแล้วนำ อู้ แมงวันหลายครับ บ่เบิดจะไว้มื้อแลงครับ เอาอีกตัวหนึ่งได้ครับ ตัวสุดท้ายครับ ดูมันนี่ก็อ่อนครับยำกรุบกรุบกรุบโลดครับ กินอื่นเขาก็ต้องกินสี่แหละครับบ่แกะกินแต่เนื้อนะครับ เบิดข้าวเหนียวสองห่อครับ บางลีลาอาจสิ บ่ถูกใจเด้อครับ ต้องขออภัยเด้อครับ มันเป็นสีสันครับ สุดยอดเลยครับ เอาครับ สำหรับคลิปเนี่ย ไปมักไปชอบก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ครูก้อนดินน้ำนะครับโดยการ กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของครูก้อนดินครับ ฝากไว้น้ำนะครับขอบคุณครับ